ขอบคุณรจนานะเอาแหวนมามั่นด้วยรจนา รจนามือสั่นจังละ สาวๆไงไม่เคยเป็นเขินๆ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจแล้วก็เอาพวงมาลัยมามาเสี่ยงให้เจ้าเงาะนะครับขอบคุณแม่แอนนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผม ขอบคุณแม่แม่พี่ๆนะครับจากบ้านโตโต้ธนเดชขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ก็เขาเรียกว่า ช่วงเวลาเป็นเงินเป็นทองเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่แก้วนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนเลยนะครับที่ตามมาจากหลากหลายสถานที่นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับที่ฝากเงินรางวัลมาให้นะครับถึงตัวไม่มาก็ยังส่งกำลังใจให้กันตลอดขอบคุณมากๆขอบคุณป้าดานะครับขอบคุณป้าดาแล้วก็ขอบคุณแม่แตกนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะครับจากแม่ๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายงานนะครับที่สามารถไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอย่างที่โต้บอกนะครับอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับสามารถไป ซื้อ ผลิตภัณฑ์นะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่ดูแลรักษาสุขภาพแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับกับงาน Thailand Healthcare สองพันยี่สิบสาม นะครับเกษียณสโมสรนะครับ ฝากแม่ๆด้วยยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยนะครับมาร่วมกิจกรรมได้มีเยอะแยะเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับขอบคุณแม่เบนนะครับผม อันนี้ แม่เบนนะครับก็ยังตามมาให้กำลังใจถึงแม้สุขภาพไม่อำนวยขอบคุณมากนะครับ แม่แม่พี่ๆวันนี้เสียงเงียบจังเลยด้านล่าง นี่มันต้องอย่างนี้ เออเรา อย่าให้เสียชื่ออย่าให้น้อยหน้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณมามานะครับผมขอบคุณน้ำใจ เจอกันครับนี่เห็นไหมมันต้องอย่างนี้ ปกติเราไปที่ไหนเราต้องโหวกเวกโวยวายไว้ก่อน <laughs> เขาทำสถานที่นี้ไว้เพื่อเราแล้ววันนี้ไม่ต้องเกรงใจนะฮะเต็มที่ได้เลยนะครับเพราะว่าทางงานก็อยากให้ทุกคนสนุกสนานไปด้วยกันขอบคุณป้าจิตนะครับขอบคุณมากเลยครับ เงียบอีกแล้วอย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นวัยเกษียณสิ ขอบคุณป้าจิตนะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่วัยเกษียณแต่ว่าเป็นวัยเลยเกษียณไปด้วย ขอบคุณป้าตุ้มสิบสามปีที่แล้วเลยเหรอ จริงปะเนี่ยป้าตุ้ม เอาจริงติดตามมานานเพิ่งรู้ป้าตุ้มอายุเจ็ดสิบสาม นี่ดูไม่ออกนะเนี่ยนึกว่าอายุยี่สิบกว่า อ๋อ ส่งกำลังใจให้นะครับผมขอให้ขอให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ต้องบอกว่าแม่ๆพี่ๆโต้นี่มาตามกันตั้งแต่แบบบางคนเนาะตั้งแต่สุขภาพไม่ค่อยดีจนจนติดตามแล้วกำลังใจดีสุขภาพดีขึ้นโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ รวมถึงแม่ๆพี่ๆอีกหลายๆคนที่จากสุขภาพดีๆก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าตามเยอะตามเยอะพักผ่อนน้อยยังไงก็อยากให้แม่ๆพี่ๆแบบรักษาสุขภาพด้วยเช่นกันขอบคุณมากๆนะครับ เบอร์อันนี้กล้องหรือว่าสายตาครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณพี่อุนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ขอบคุณทุกท่านเลย